ดูวิดีโอสนุกสนาน Sira Studio ที่ใจจะตามหา gaming พร้อมกับหัวใจ ความสุขมีทุกเวลา
วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมใหม่ที่มาจากค่ายของเซกาก็คือเกมที่มีชื่อว่า Sonic Rumble
Okay.
เกมนี้ก็จะเป็นเกมเหมือนกับเกมของ Stumble Guys กับ Fall Guys ซึ่งเกมนี้ก็น่าเล่นอยู่ก็ไปเห็นโฆษณามา มีหลายตัวละครเลยก็น่าสนใจแล้วก็ไปลุยกันเลยก็จะได้ตัวละครโซนิกมาแบบฟรีๆเลยว่าเป็นตัวต้นเกมอยู่แล้วโอเค ตอนนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเล่นยังไง ก็ยังไม่รู้วิธีการเล่นแต่ว่าก็เห็นจาก tutorial มาแล้วที่เขาสอนเรา มีการเลือกด่านก่อนด่านที่หนึ่งโหวนแบบลายตามากเลยแชทไม่เคยคุยปะอู้ Green Hill โอ้โห คลาสสิกจัด Green Hill กันยิ้มเลย Green Hill การขำโอ้ยเพลงคลาสสิกจัดโอ้ขอแค่เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์เลยไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมาจ้ะฮะไอ้โซนิกอุ้ยเห็นตามโฆษณาเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหจ้ะอุ้ยโอ้โซนิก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 โอเคอู้โคตรเยอะโคตรเยอะโอ้ยโดนไปเลยโซนิกมี item มาหัวเกือบไปแล้วโอ้ยมีอ๋อมีการทำลายของก็จะได้ลิงเอ้ยไม่ได้วงแหวนไม่ใช่ลิงทำลายเลยไอ้พวกแบทนิกจ้ะอ๋อเมื่อกี้ไปไปไป let's go let's go yeah ไปเลยจ้ะโอ้ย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  เอาติด โห โอ้ยติดอีกแล้ว ไปถูกเอาไม่ถูก ไอ้ที่สี่ yes sir โหเกมนี้ ฮ่าฮ่ามีคนขำก็ไม่รู้ใช่หรอ ตัวละครวิ่งน่ารักเลย จบรอบแล้วอ๋อ16คน นี่คือผู้เล่นที่เหลือรอด แล้วก็จะมีบางคนที่ไม่รอด นี่ไงอู้มีการแบบกระโดดแล้วก็ตกลงไปด้วย โอ้ อ๋อแล้วก็เข้าไปในอีกโลกหนึ่ง การเปลี่ยนด่านนั่นเอง สถิติใหม่สี่เหรอนะ น่าสนใจ โอ้ Survival Green Hill สู้กับเอกเป็นร่างหุ่นยนต์ น่าสนใจ น่าเล่น อ๋อ ก็คือลงถ้าตกลงครบ2รอบก็จะเป็นอันจบเกม จะมีแค่มีคนตกรอบ เอา แหวนมา ว้ายยา no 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 โอ้ตกรอบเลย เฮ้ยแม่เดือดจัดอะ เลยดี โอเค ได้อยู่เพิ่งเล่น เล่นแล้วหนูตาลายๆเกม พีซีซั่น1ตัวละครแต่ตัวเท่มาก ปะทะเรนเจอร์ โอ้โห อ๋อร่วมมือกัน เอาอะไรเนาะ Survival Classic ใช่ไหม เก็บเพื่อให้สามารถเก็บได้คุณฮะ เริ่มเกมเฉยเลย ตัวเพิ่งเริ่ม อ๋อฮะอ๋อ ฮะ ฮ่า ฮ่าด่านเลยไม่รู้ ฮ่าอ๋อเห็นตามเลยนี่โฆษณา ไม่รู้ <laughs> ฮ่า โอ้โหมีแต่พวกได้ skin เทพๆนั้นเลย ชีวิตเลยเนี่ย โซไซ โซนิกเมื่อกี้เขาจะมีเซ็ตโอ้ที่ดีไงเนี่ยโซไซเลย โอ้โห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 หลังบ้างละ เฮ้ยเกาะกลุ่มเมฆไปเกาะกลุ่มเมฆไป เกาะกลุ่มเมฆไปเออ เกาะกลุ่มเมฆไป เออนั่นแหละนั่นแหละ เออเกาะกลุ่มเมฆเกาะกลุ่มเมฆ เกาะกลุ่มเมฆเด้อ เออเกาะกลุ่มเมฆเออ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  อะไรอะ skill โล่ เออดีเลย เออลอยตัวตึงๆ เฮ้ยลงทำไมอ๋อมันจะลงอัตโนมัติเลย เวบ เวบ เวบปื้มชนเพื่อนเลยเขาเรียกว่าการเหลี่ยม เออ เออทำลายเพื่อน บอลลูน ทำลายบอลลูน ต้องที่หนึ่งให้ได้ต้องที่หนึ่งให้ได้ เออเออเออเกาะไปโซนิก ที่หนึ่ง ฮะ ที่หนึ่งที่หนึ่งจ้ะจ้ะ จ้ะนั่นมัน1,110วงแหวน ถึงแม้จะอยู่หลังท้ายเมื่อกี้แต่ว่า ก็ได้อยู่ที่หนึ่ง มาในคนแรก โอเคไม่ให้ด่านที่สู้กับเอ็กแมน จังหวะนี้ก็ยืนรอเลย มีการนับเวลาละ30เค11คนแล้วเหล็กเค12เหล็ก4เหล็ก4 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0มากัน15คน โอ้พวกเรามันรอด เราได้เยอะสุดด้วย ไอ้โลกต่อไป เทเลือกด่าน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 มีด่าน X-Men Survival Starlight Carnival โอ้โห ให้กระโดดเรื่อยๆ แล้วก็หลบเลเซอร์ พยายามหลบบล็อกให้ได้นะ อ๋อ จะได้ไม่ โดนดูตัวใช่ไหม ไม่ใช่โดนปล่อยตัว อย่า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 มันจะพาเราไป อุ้ยงานเข้าละงานเข้าละ อย่าอย่า โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god เอ้า จบรอบแล้ว เอ้า จบเฉย เอ้ยแล้ว อ๋อหมดเวลามั้งอ๋อไม่คน ตกรอบไปประมาณสัก7 คน ด่านสุดท้าย การต่อสู้เวิร์สไตล์คาร์นิวัล2รอบ2เหรอเนี่ย เก็บไว้ให้ได้มากที่สุดโอเค เอาละจ้ะ เอาละจ้ะ เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมด เริ่มเล่นเป็นละเริ่มเล่นเป็นละ no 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 วงแหวนมา no no ไม่อยากอยู่ที่สอง เสียแต้มไปสิเพื่อน เขาเตัวสี่เหลี่ยม โอ้โห เท่าไหร่ล่ะ อย่าล่วง โอ้เสียไป300กี่อันแล้วน่ะ ไม่เอาไม่อยากอยู่ที่สอง โอ้หมดเวลา แล้วที่สองโอ้โหเทลได้ที่หนึ่ง ไม่เป็นไรเราก็อยู่ที่สอง ผ่านกันมาก โอ้ เดี๋ยว แล้วก็ ไม่ได้ กด โทษที แล้วก็ไม่ได้แพ้ ดีอยู่ดีอยู่ นี่จะได้อะไรผลไม้ อันนี้จะได้ สวนหน้าทาง แหวนสีแดง มันที่เล่นสิ เดี๋ยวไม่ใช่จะเล่น อ้าว สองรอบเหมือนกันเนี่ย จะได้อะไร ฮะ วิ่งนะวิ่งวิ่งทำไม ฮะด่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้วิ่งแข่ง เฮด่านนี้เป็นแนววิ่งแข่งอ่ะพอได้ วิ่งแข่ง Desert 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 เลย Desert โอ้โหนี่ชื่อ ฮันเตอร์นักเคิล แต่ตัวแบบดีๆอ่ะ แต่ละโหมด กระบองเพชรและไฟดูก่อนถึงเส้นใหญ่ โอเค สูสูรู้แล้ว มาเปิดประเดิมด้วยสายดูด โอ้เสียวงแหวนเอ้ยเดี๋ยว ทำลายเพื่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เพื่อนสี่เหลี่ยม จะสี่เหลี่ยมไม่เพื่อนโอ้ย โอ้โห เขาอยู่ตรงนี้ซะด้วย สี่เหลี่ยม โอ้สายไฟ โดนทอร์นาโดเข้าไป พังไปเลย ทอร์นาโด ลูกหนีลูกหนี ติดป้าย ของพายุทรายล่วง โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้โดนเต็มเต็ม โอ้ย โดนรอบที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ยใหญ่ อ๋อมันโดนนี่นี่ไง ทรายดูดอ่ะ เอ้ยก็ไม่ใช่พายุทรายสิใช้หูลม เอ้า เอาเขา เฮ้ยตรงเนี้ย เฮ้ย เราจะหมดแล้ว เราจะหมดแล้วสู เอ้ยเดี๋ยว โอ้มีวงแหวนพอจะผ่านเข้ารอบ ฮะมีวงแหวนพอจะ ผ่านเข้ารอบ มีงี้ด้วยเหรอ มีวงแหวนพอที่จะผ่านเข้ารอบ งง ไปต่อ รอบสอง อือหือ ชิวๆมา อ๋อถ้าขยับไปข้างหน้าเกินไปก็จะอันนี้ไง ไอ้โดโดเลเซอร์ อย่า เออ รู้เลยวงแหวนเยอะ โอ้ยอือหืออือ อือ โอ้ยอย่า เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อ ไอจะตกรอบ โอเคไม่คิดแล้วอีกแมนตกรอบ อ้าวได้ที่สามเฉย วงแหวน รอบต่อใครเอ้ยรอบต่อไปขอสนุกสนุก โอ้โหชอบด่านนี้มาก ชอบมากด่านนะ ฮะสู้ไม่ได้หรอก ไม่เราอะสู้ไม่ได้ ตราบใดที่เรามีความพยายามมากพอ เราก็จะไปสู้ได้ ไปสู้ได้ เฮ้ยเกือบ นะติด เฉยเฉย เอ้ย เกือบล่วงแต่กลับมา ไม่ได้ โอ้ยโดนเหลี่ยม เสียเหลี่ยมเลยอะ อ๋อนี่คืออะไรอะ โอ้ my god มันก็จะมาล่วงตอนท้าย เย้ที่สองแล้วโอเคไม่เป็นไร ถือว่าเก่งเนาะเรามีการตบมือด้วย อุ้ยห่างกันประมาณสัก600อ่ะ โอ้โหห่างกันนิดเดียวเอง ไม่นิดนะ ห่างกัน600ก็เยอะอยู่เลย เสียดาย โหที่สี่เลย ต่อสัญลักษณ์เพิ่ม เวล5แล้วเหรอ ไวกันนะเนี่ย นี่คืออะไร โอ้
อย่าลืม กดติดตาม Sira Studio ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Sira Studio นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Sira Studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี Oh yeah เปิดจอแล้วคลิกเข้าไปเนื้อหาที่เธอจะสุขใจ Sira Studio คือความสุขที่เธอตามหา